การประชุมอย่างไม่เป็นทางการระหว่างดอน ปรมัตถ์วินัย รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศกับ ตานชเวรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศในรัฐบาลทหารเมียนมาเกิดขึ้นพอดิบพอดีกับวันครบรอบวันเกิดปีที่ 78 ขององซานซูจี อดีตที่ปรึกษาแห่งรัฐเมียนมา การประชุมนั้นไม่เพียงจะจุดกระแสวิพากษ์วิจารณ์เป็นวงกว้าง บางส่วนมองว่านี่เป็นท่าทีที่จะยิ่งแบ่งแยกความเป็นอาเซียน
ระหว่างวันที่ 18 ถึง 19 มิถุนายน ไทยเป็นเจ้าภาพจัดประชุมรัฐมนตรีต่างประเทศอย่างไม่เป็นทางการ ในแถลงการของกระทรวงการต่างประเทศ ระบุว่าเป็นการประชุมของกลุ่มประเทศที่ได้รับผลกระทบจากปัญหาความขัดแย้งในเมียนมา และไม่ใช่การประชุมอาเซียน การประชุมนำโดยดอน ปรมัตถ์วินัย รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ พร้อมด้วยตานชวยรัฐมนตรีต่างประเทศในรัฐบาลทหารเมียนมา จดหมายเชิญจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของไทย ส่งถึงรัฐมนตรีต่างประเทศอาเซียนไม่ถึง 5 วันก่อนการประชุม อ้างถึงข้อสรุปการประชุมอาเซียนที่ลาบวนบาโจอินโดนีเซียเมื่อกลางปีที่ผ่านมา
Three, smile. Thank you, Excellencies.
ว่าถึงเวลาที่จะต้องให้เมียนมากลับเข้าสู่เวทีอาเซียนอีกครั้ง ขณะที่ข้อสรุปดังกล่าวไม่ได้เป็นที่ยอมรับจากทุกชาติสมาชิกอาเซียน สิงคโปร์ อินโดนีเซีย และมาเลเซีย ปฏิเสธการเข้าร่วมประชุม
Lewis with Reuters.
2 วันก่อนการประชุม วิเวียน บาลากฤษณัน รัฐมนตรีต่างประเทศของสิงคโปร์แถลงท่าทีระหว่างการเยือนสหรัฐ ว่ายังเร็วเกินไป
But more important, establish
ที่จะดึงรัฐบาลทหารเมียนมาเข้าร่วมเจรจาในระดับผู้นำ
open channels of communication, build mutual trust.
อาเซียน
We believe it would be premature to re-engage with the junta at a summit level or even at a foreign minister.
ดอน ปรมัตถ์วินัย รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ ให้สัมภาษณ์กับ Thai PBS ว่าการที่3ประเทศไม่มาร่วมประชุมไม่ได้มีปัญหาแต่อย่างใด
เขาไม่ได้มาแต่มันเป็นเรื่องปกตินะฮะเราไม่ได้บอกว่าจะต้องมา ไม่มาไม่เป็นไรเพราะว่าในอดีตเขาก็ไม่มานะฮะ แต่ว่าประเทศอื่นมานะมันไม่ได้เสียหายอะไร
ขณะที่กระทรวงการต่างประเทศรัฐบาลเอกภาพแห่งชาติหรือ NUG ออกแถลงการแสดงความผิดหวังต่อท่าทีของรัฐบาลไทย ตัวแทนองค์กรภาคประชาสังคมเมียนมา 551 องค์กร ทั้งที่เปิดเผยและไม่เปิดเผยรายชื่อ ออกแถลงการร่วมประณามท่าทีของรัฐบาลไทย ต่อการเชิญตัวแทนจากรัฐบาลทหารเมียนมาเข้าร่วมประชุม
For Myanmar civil society and the Myanmar citizen, we are very strongly condemn this kind of this meeting that organized by the outgoing foreign minister of Thailand. So this is we are clearly see that this is not representing the interests of Myanmar people, and as well as the meeting is not interest of the ASEAN and the Thai people.
แม้นี่จะไม่ใช่การประชุมครั้งแรกระหว่างผู้แทนรัฐบาลไทยกับผู้แทนรัฐบาลทหารเมียนมา แต่การประชุมที่เกิดขึ้นท่ามกลางสถานการณ์ที่ไทยเองยังไม่ได้มีการจัดตั้งรัฐบาลอย่างเป็นทางการ ขณะที่เมียนมาก็มีการแบ่งขั้วระหว่างรัฐบาลทหารและรัฐบาลเอกภาพแห่งชาติ ผู้เชี่ยวชาญมองว่านี่เป็นสุญญากาศและอาจจะเป็นเหตุผลที่นำไปสู่การวิจารณ์ในวงกว้าง
การเมืองพม่าตอนนี้มันก็เป็น2ก๊กหลักๆชิงเชิงกันอยู่ อีกก๊กหนึ่งคือรัฐบาล NUG ซึ่งนะครับคาดเดาไว้ไม่ผิดอยู่แล้วว่าจะต้องส่งเสียงออกมาประท้วงหรือคัดค้านพฤติกรรมของรัฐบาลไทยนะครับแล้วเสียงประสานเขาจะไปในแนวทางเดียวกับรัฐบาลจาการ์ตาด้วยซ้ำไปนะครับเพราะฉะนั้นไอ้ลักษณะนี้มันเกิดขึ้นในช่วงที่มันมีสุญญากาศทางอำนาจในโครงสร้างการเมืองของทั้งสองประเทศนะครับว่าจะมีรัฐบาลรักษาการกับรัฐบาลที่กำลังฟอร์มมีรัฐบาลทหารกับรัฐบาลเรียกร้องประชาธิปไตยอะไรอย่างเงี้ยนะครับของทั้งไทยและพม่าใช่ไหมครับแล้วก็อยู่ในช่วงที่อินโดนีเซียเป็นประธานอาเซียนแล้วไทยมาทำแบบนี้ในฐานะที่เป็นรัฐบาลรักษาการนะครับมันก็อาจจะถูก ท้วงติงได้จากเวทีนานาชาติไม่มากก็น้อย
ชิตเนี่ยท่านก็ไปเข้า
ไม่เพียงกระแสวิจารณ์ในระดับนานาชาติ
นะครับ แล้วก็สิงคโปร์และมาเลเซียก็ตาม
พรรคการเมืองที่กำลังจัดตั้งพรรคร่วมรัฐบาล
4 ประเทศใน 10 ประเทศเนี่ยก็ปฏิเสธในการประชุมครั้งนี้
กนวีสืบแสงเลขาธิการพรรคเป็นธรรม
แสดงถึงความชัดเจนว่า
ออกมาวิจารณ์ว่านี่เป็นท่าทีที่ไม่เหมาะสม
ทาง อาเซียนเนี่ยน่าจะ มีความขัดแย้งต่าง
ทั้งมารยาททางการทูตและมารยาททางการเมือง
กับการที่เราเสนอมีการเชิญประชุมรัฐ
ขณะที่คิมอาริสลูกชายขององซานซูจี
22,531 people have been arrested,
ออกแถลงการเนื่องใน วันเกิดขององซานซูจี
of which 610.
เรียกร้องให้รัฐบาลทั่วโลกกดดันรัฐบาลทหารเมียนมาให้ปล่อยตัวองซานซูจีและยุติการใช้ความรุนแรงต่อชาวเมียนมา ชลันทร โยธาสมุทร Thai PBS รายงาน